เธอจะเชื่อไหมว่าทั้งหัวใจมีไว้ รักเพียงแค่เธอ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เธอถามว่ารักเธอ
โอเคครับ
บอกเลยว่าตอบยากสุดๆเพราะรักที่มีให้เธอใหญ่โตยิ่งกว่ามหาสมุทร ขอบคุณครับ ไม่รู้แค่ว่าใจมันเป็นสิ่ง ฉัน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 เธอไม่จำเป็นต้องพิสูจน์
เธอที่ฉันรู้สึกคงไม่อยากจะพูดไป
และตอนนี้นะคะกี่หมื่นฟ้า Your Sky Fansign ของเราก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ หวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับประสบการณ์ที่ดี และความสุขกลับบ้านไปค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ และอย่าลืมตรวจเช็คสัมภาระและทรัพย์สินมีค่าก่อนออกจากฮอลล์ค่ะ And with that, Your Sky Fansign has officially come to the end. Thank you so much, everyone, for joining us today, and we hope you leave with lots of happy memories. Please travel home safely and don't forget to check your belongings before leaving a hall. That's all from us today. See you next time. And once again, thank you and goodbye.
Whatever you do เธอคงจะไม่รู้ว่าน่ารักเท่าไร Whatever you are มันไม่เจอเมื่อใดเพราะเธอไม่เหมือนใคร You make me fall in love ให้ฉันคิดถึงแค่เธอในใจมีแค่เธอเท่านั้น You're my only one ที่รักครับ Only you ที่รักครับ Only you ที่รักครับคนเดียวที่อยู่ในใจคนเดียวไม่แบ่งให้ใครแค่นี้คงพอเข้าใจ You are mine ที่รักครับ You're my only one ที่รักครับ Only you ที่รักครับ ขอแน่ไม่แบ่งให้ใครแค่นี้คงพอเข้าใจ You are mine ที่รักครับ
ที่รักครับ เธอถามว่ารักเท่าไรบอกเลยว่าตอบยากสุดๆเพราะรักที่มีให้เธอใหญ่โตยิ่งกว่ามหาสมุทร Every day every night Whatever you do เธอคงจะไม่รู้ว่าน่ารักเท่าไร Wherever you are มันเธอก็กับเธอไปไม่ไกล You're my fire ให้ฉันคิดถึงแค่เธอที่ใจมีแค่เธอเท่านั้น You're my only one ที่รักครับ Only you ที่รักครับ Only you ที่รักครับคนเดียวที่อยู่ในใจ คนเดียวไม่แบ่งให้ใครแค่นี้คงพอเข้าใจ You are mine ที่รักครับ You're my only one ที่รักครับ ที่รักครับ คนเดียวที่อยู่ในใจ คนเดียวไม่แบ่งให้ใครแค่นี้คงพอเข้าใจ You are mine ที่รักครับ
เบาไปเบาไป เบาไป ขอจุ๊บแบบเฮียจุ๊บแบบเฮีย
ไปนะครับสวัสดีนะครับไปนะครับ
โอ้โห โอ้ โอ้ อ้วมเลย
การทำไปเรื่อย
ฉันใช่ไหม ไม่มีคำว่าแอบชอบ
ก็ไม่ต้องมาคอยแอบห่วงตอนนี้ฉันพูดได้ใช่ไหม Cause you are mine เธอคบกันต้องมีกฎเธอต้องทำให้ได้หมดฉันจะแชร์ขึ้นมาจบตั้งใจฟังนะครับ เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปมองมองใคร เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอห้ามไปมองคิดถึงใครเธอจะเลือกเธอจะลองเธอจะยอมให้เธอทั้งใจ แต่ห้ามเธอห้ามไปกับใครที่ไปกับฉัน
น้องแพน น้องแพนแพนครับ
ฉันจะโพสต์รูปเธอแบบเป็นวันเอาให้เพื่อนมันอิจฉาเลยก็แล้วกัน เธอคบกันต้องมีกฎเธอต้องทำให้ได้หมดฉันจะแชร์ขึ้นมาจบตั้งใจฟัง เป็นแฟนฉันแล้วนะเธอ You are mine, mine now. You are mine, mine now. จะพอได้ยินใจฉัน ช่วยบอกคำถามได้ไหม ถ้าคืนนี้ ฉันห้ามใจไม่ไหว บอกคำว่ารักที่คุณเก็บไว้ ข้างใน ออกไปให้เธอได้รู้ ถ้าเธอได้ยินว่าเพื่อนคนนั้นคิดอะไรมากมาย เธอจะเข้าใจได้ไหม เราต้องห่างกันเท่านี้ ไม่เป็นไรใช่ไหมที่คิดกับเธออย่างนี้ ที่ฉันรู้สึกนั้น มากขึ้นทุกที เกินจะเก็บคำนั้นอยู่ในหัวใจ ที่มันรักแค่เธอคนนี้ ฝากดาวไว้ช่วยฉันที
อธิษฐานตรงนี้ให้เธออย่าโกรธฉันเลย เพราะว่าเพื่อนคนนี้คงห้ามใจอีกไม่ไหวยังไม่รู้จากวันพรุ่งนี้เธอจะยังอยู่ข้างกันไหมถึงแม้วันที่ฉันรู้สึกใครที่เธอนั้นรู้สึกเธอจะคิดเหมือนกันคงเป็นฝันที่ฉันไม่ยอมเกิดเธอจะได้ยินว่าเพื่อนคนหนึ่งแอบคิดอะไรมากมาย เธอจะเข้าใจได้ไหม เราต้องห่างกันเท่านี้ ไม่เป็นไรใช่ไหมที่คิดว่าเธอนี้ ที่ฉันรู้สึกนั้น มากขึ้นทุกที เกินจะเกินคำรักอยู่ในหัวใจ ที่มันรักกับเธอคนนี้ ฝากได้ไว้ช่วยฉันที อธิษฐานตรงนี้ให้เธออย่าโกรธฉันเลย
บ๊ายบายยังอ่ะบ๊ายบายโอ้
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
เธอมีคนคนนี้ที่อยากจะขอให้ตอบหัวใจ เราตอนนี้ยังไม่ เพียงแค่ว่าเปล่า เหมือนเราย้อนขยับมาได้ไหม ให้เธอได้ใกล้ใจ คงไม่มากไปใช่